สัพเพ เหถิมายะ ทิสายะ ปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุปริมายะ ทิสายะ ปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ ทิสายะ อริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ ทิสายะ อริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะ ทิสายะ อริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ ทิสายะ อริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ อนุทิสายะ อริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ อนุทิสายะ อริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะ อนุทิสายะ อริยา อเวรา อัพยา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ อริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ เหถิมายะ ทิสายะ อริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุปริมายะ ทิสายะ อริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ ทิสายะ อริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ ทิสายะ อริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะ ทิสายะ อริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ ทิสายะ อริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ อนุทิสายะ อริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ อนุทิสายะ อริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะ อนุทิสายะ อริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ อริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ เหถิมายะ ทิสายะ อริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุปริมายะ ทิสายะ อริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ ทิสายะ เทวา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ ทิสายะ เทวา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะ ทิสายะ เทวา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ ทิสายะ อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ อนุทิสายะ เทวา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ อนุทิสายะ เทวา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาอเวราอภยปชานิคาสุขีตานังปริหารตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะ เทวาอเวราอภยปชานิคาสุขีตานังปริหารตุสัพเพเหทิมายะทิสายะเทวาอเวราอภยปชานิคาสุขีอัตานังปริหารตุสัพเพอุปริมายะ ทิสายะเทวาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอนุสา มนุสสาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสสาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารตุสัพเพอุตรายะทิสายะมนุสสาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารตุสัพเพทักขินายะทิสายะ มนุสสาอเวราอภยาปชานิคาสุขีตานังปริหารตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวราอภยาปชานิคาสุขีตานังปริหารตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวราอภยาปชานิคาสุขีตานังปริหารตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะมนุสสาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสสาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารตุสัพเพเหติมายะทิสายะมนุสสาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารตุสัพเพอุป ริมายะทิสายะมนุสสาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอภยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารตุสัพเพอุตรายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอภยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารตุสัพเพทักขินายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราอภยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารตุสัพเพอุตรายะ อนุทิสายะวินิปาติกาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารตุสัพเพเหติมายะ ทิสายะวินิปาติกาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารตุสัพเพอุปริมายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอภยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารตุ อิเมหิทัสสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตนังปีละ นังวัช เตตวาอปีละนายะอุปคาตังวัชเชตวาอนุปาคาเตนะสันตาปังวัชเชตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวัชเชตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวัชเชตวาอวิเหสายะสัพเพสัตตาอเวริโนโหตุมา เนริโน สุขิโน โหนตุ มาทุกขิโน สุขิตัตตา โหนตุ มาทุกขิตัตตาติ อิเมหิ อัฏฐหากาเลหิ สัพเพสัตตา เมตตายาติ เมตตังธัมมังเจตยะติติเจโตสัพพะพนายาปาทะปริยุทธาเนติมุจจติติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติ เมตตาพมวิหารภาวนานิธิตา บทที่สิบเก้า เทวตาอุยโยชนาคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิพยา โสกปัตตาจะนิโสกา โหนตุสัพเพปิปนิโน เอตาวตะ อะจะอัมเหหิ สัมภตังปุญญสัมปทังสัมเพ สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังคทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุกัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์จงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า อันมีมารดาและภรรยาขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า อันมีมารดาและภรรยา และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคล ทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ